วันหนึ่ง มีนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่ง เขาไปทานข้าวที่ร้านอาหารใกล้ตลาดน้ำ เพราะได้ยินมาว่าที่นั่นมีร้านอาหารที่มีเมนูปลาที่อร่อยมาก แต่เมนูปลานี้จะมีขายเฉพาะช่วง สิบ โมงเช้าถึงบ่ายโมงตรง เพียงแค่ สาม ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น เมื่อถึงเวลานักธุรกิจหนุ่มก็นั่งรอด้วยความตั้งใจและคาดหวังว่าจะต้องได้กิน ไม่นานนัก ก็มีชาวประมงชราผู้หนึ่ง นั่งเป่าขลุ่ยอยู่ในเรือ ปล่อยให้เรือค่อยๆลอยเข้ามาเทียบท่าที่หน้าร้านอาหารนี้ พนักงานของร้านรีบช่วยกันขนปลาขึ้นมาจากเรือ ระหว่างนั้นชายหนุ่มสงสัยว่าทำไม ชายชราคนนี้ถึงใจเย็นไม่เร่งรีบเอาแต่นั่งเป่าขลุ่ย แทนที่จะออกไปหาปลาเพิ่ม เพื่อนำมาขายให้ร้านอาหาร เพราะกำลังเป็นที่ต้องการนักธุรกิจหนุ่มจึงถามชาวประมงชราไปว่าทำไมลุงถึงไม่รีบออกไปหาปลามาเพิ่มล่ะ ยังมีเวลาเหลือชายชราตอบว่าถ้าได้ปลามาเพิ่มอีกแล้วจะดียังไง นักธุรกิจพูดว่า ก็จะได้มีปลามาขายเยอะขึ้นก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นยังไงครับ ชายชราถามว่าถ้ามีเงินเพิ่มขึ้น แล้วจะดียังไง นักธุรกิจพูดว่าก็มีเงินจ้างคนงานให้ออกไปหาปลาแทน ลุงก็จะได้เงินและเหนื่อยน้อยลงยังไงครับ ชายชราถามว่าถ้าไม่ต้องออกไปหาปลาแล้วจะดียังไง นักธุรกิจพูดว่าลุงก็เอาเงินมาเปิดร้านขายปลา และก็ไม่ต้องออกไปหาปลาเอง พอถึงตอนนั้น ลุงก็นั่งเป่าขลุ่ยอย่างมีความสุขยังไงล่ะครับ ชายชราถามว่า แล้วแกเห็นฉันนั่งทำอะไรล่ะ ฉันก็นั่งเป่าขลุ่ยอย่างสบายใจอยู่ไม่ใช่หรอ ทำไมฉันถึงต้องรอให้มีลูกจ้างหาปลาแทน ต้องรอให้มีร้านค้า ฉันถึงจะมีความสุขได้ล่ะ นักธุรกิจหนุ่ม เงียบไปสักครู่หนึ่ง และคิดทบทวนคำตอบของชายชรา เราอยากชวนคุณมาคิดว่า หนึ่ง ถ้าคุณเป็นชาวประมงคุณจะออกไปหาปลามาเพิ่มอีกไหม สอง ถ้าคุณมีเงินเพิ่มขึ้น คุณจะจ้างคนงานหาปลาไหม สาม ถ้าคุณมีเงินเพิ่มขึ้น คุณจะเปิดร้านขายปลาไหม สี่ ถ้าคุณมีอายุมากเหมือนชาวประมงชรา คุณยังต้องการสิ่งเหล่านั้นอยู่ไหม และ ห้า หากคุณเป็นชาวประมงคนนั้น ความสุขของคุณคืออะไร ร่วมแบ่งปันความคิดอย่างสร้างสรรค์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ